เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการใส่ห่วงขานะครับ หรือว่าซิ่งสมัยเก่านะครับ ก็จะยัดใส่ข้างบนลงไปข้างล่างนะ เราไม่ต้องเสียเวลาเยอะขนาดนั้นนะมันเหมือนกันนะครับเนี่ยขั้นแรกใส่ถุงเท้าก่อนนะครับ แล้วก็เนี่ย ใส่นี้เข้าไปเลยนะห่วงขาเนี่ยเข้าไป เอ๊ะก็จะเป็นยางรัดท็อปนะครับ ของเราจะเป็นยางรัดท็อปแต่ของผมเนี่ย จะเย็บติดเลยนะเนี่ย ใส่เข้าไปก็ ให้นะครับ ขอบเนี่ยมันเสมอกับ นะปรับให้มันเสมอกับขอบนี้เลยนะ ขอบรองเท้าด้านบนนะครับ ขอบห่วงขาเนี่ยปรับนะครับ แล้วก็รัดนะมัดให้ตึงให้แน่นนะ สำหรับการร้อยเชือกรองเท้าเหมือนกันนะครับ นะถ้าถูกระเบียบก็จะร้อยข้ามมานะครับร้อยข้ามมานะ นอกทับในลักษณะนอกทับในนะเข้าดูใกล้ครับเนี่ยการร้อยเชือกรองเท้าที่ถูกต้องจะเป็นลักษณะนี้ครับเนี่ย นอกทับในนะครับนะจะข้ามทับข้ามทับมาตลอดนะลักษณะนี้นะครับจากนั้นก็มัดนะ แต่มัดธรรมดาก็ได้ครับเนี่ย จะมัดด้านหลังแบบนี้นะมัดด้านหลังแบบนี้ก็ได้นะเพื่อ ความสวยงามนะครับเนี่ยมัดหนึ่ง แล้วก็สองทบแค่นี้แล้วก็ยัดปลายเข้ามัดสองทบทบแรกธรรมดาทบสอง เงื่อนตายไม่ต้องมัดแน่นนะเนี่ย แค่นี้นะครับ เรียบร้อยครับมาไม่ถึง5 นาทีนะตอนเช้าไม่ต้องรีบ มาใช้เวลาแต่งตัวแป๊บเดียวนะ อันนี้เขาเรียกว่านะข้างในเขาเรียกห่วงขานะครับ แต่อันนี้เนี่ยเขาเรียกห่วงคุณโอเคขอบคุณสวัสดีครับ